เราเอามาวาดจิบินะคะแบบ สองหัวนะคะ สองเท่าก็หนึ่งต่อสองนะคะเอาหัวหนึ่งส่วนใช่ไหมคะ เรานับมาเลยห้าช่องหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ แล้ววงกลมไว้ หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ วงกลมไว้เหมือนกันค่ะ หนึ่งวงกลมเราก็แทนค่าเท่ากับหนึ่งหัวนะคะ อันนี้ส่วนหัวนี้ส่วน ส่วนช่วงล่างนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เออส่วนหน้าเราก็จะตัดออกนิดหนึ่งนะคะ ออกครึ่งวงกลมแค่นี้ใช่ไหมคะ เราก็ตัดออกนิดหนึ่ง แล้วก็โค้งนะคะ อันนี้ก็เราก็จะได้คางค่ะ นี่ก็ทำวงกลมไปเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นช่วงกะโหลกค่ะ หูก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตัวเราก็ ตรงตรงคอนะคะเราก็อาจจะขีดมานิดนึงนะคะ แล้วก็โค้งโค้งลงมา อันนี้รูปร่างรูปทรงนี่แล้วแต่ออกแบบนะคะเอาอ้วนเอาผอมก็แล้วแต่เราเลย อันนี้ก็จะเป็นเป้านิดนึงนะคะแล้วเราก็ โค้งเข้ามา ปลายแล้วก็อาจจะตัดอย่างนี้นิดนึงนะคะ ให้เป็นปลายขา ปลายแขนก็ สมมติอยากให้ยกมือขึ้นใช่ไหมคะ เราก็ยกมือขึ้นนิดนึง แล้วก็ค่อยโค้งกลับมาตรงนี้นะคะ เราอยากได้มือแบบถือของใช่ไหมคะเราก็เขียนวงกลมไว้อย่างนี้ก่อนแล้วก็ค่อยลากไปหาไหล่อย่างนี้เลยค่ะ กำหนดมือก่อนนะคะแล้วก็ค่อยลากไป บางคนจะเอาแก้มปองแก้มพองนี่ก็ได้นะคะแต่อันนี้ครูเขียนได้คร่าวๆว่าประมาณนี้แล้ว เอ่อจะเป็นรูปทรงที่เราเริ่มต้นได้ง่ายๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นขา อันนี้ก็จะเป็นด้านตรงใช่ไหมคะ ด้านข้าง แล้วก็ตัดตัดมานิดนึงนะคะ แบบนี้มานิดนึงแล้วค่อยโค้ง นี่โค้งกลับ นี่ก็จะเป็นหูใช่ไหมคะ อันนี้ก็ตัดมานิดนึงแล้วก็ค่อยโค้งค่ะมาหาคาง นี่ก็ก็จะได้กะโหลกแล้วค่ะ ของด้านสี่สิบห้าองศา สี่สิบห้าองศาก็จะเห็นตัวนิดนึงใช่ไหมคะ เอ่อเห็นตัวแบบเฉียงๆอันนี้เป็นเส้นกลางเหมือนเอ่อเส้นกลาง กลางหน้านะคะแต่ว่าอันนี้เป็นอยู่ด้านสี่สิบห้าองศาแล้วก็เลื่อนมาแล้วก็ ค่อยๆโค้งลงนะคะ แขนนี้ครูอยากจะให้จับที่อกใช่ไหมคะครูก็เอามือเอาวงกลมวางไว้นะคะเป็นแทนค่าของมือหรือวงรีก็ได้แล้วก็จับอันนี้โค้งนะคะ จากไหล่ แล้วก็โค้งกลับมาอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นมืออีกข้างหนึ่งนะคะเราก็โค้งอย่างนี้ หรือจะเป็นพนมมือไหว้ก็ได้นะคะแบบนี้ อันนี้ด้านข้างนะคะ เราก็อันนี้เป็นวงกลมใช่ไหมคะ เราจะเว้าเข้าไปในวงกลมนิดนึง แล้วก็ออกมาข้างนอกนะคะ ก็ทำให้โค้งๆ อันนี้จะเป็น แต่อันนี้จะตั้งนิดนึงเพราะว่าอันนี้จะเป็นจมูกนะคะ ด้านข้างอันนี้จะเป็นด้านข้างเลย ส่วนอันนี้ เอ่อ ตัวใช่ไหมคะเราก็ทำเหมือนเดิมคือเราก็โค้งลงมา แต่คราวนี้เนี่ยเราเป็นขาข้างเดียวใช่ไหมคะเพราะเราเห็นจะได้เฉพาะข้างด้านข้าง เราก็เป็นพุงออกมานิดนึงนะคะแล้วก็เว้า ก็เติมขา อันนี้ครูก็ จะชี้ไปข้างหน้านะคะครูก็ทำวงกลมแล้วก็ทำนิ้ว แล้วก็โค้ง มือนี้ครูก็จะถือของไว้นะคะ อ่าถือไม้ สำหรับตรงนี้ก้นใช่ไหมคะครูก็จะเติมหน่อยหนึ่ง คือจะแอนมานิดนึงนะคะแล้วก็โค้ง อันก็จะเป็นก้น